กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม MAXLV แล้วในวันนี้เราก็กลับมาอยู่ใน add-on ที่ชื่อว่า Minecraft Dungeon กันอีกแล้ว และในวันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการสู้กับบอสที่มีชื่อว่า Tempest Golem กันนะครับ ซึ่งในการที่เราจะสู้กับบอสตัวนี้เราจำเป็นต้องใช้คำสั่งหรือไม่ก็ตามหาวิหารหรือสถานที่ของมันเพื่อที่เราจะสู้กับบอสตัวนี้ ซึ่งคำสั่งในการที่เราจะสู้กับบอสตัวนี้นั่นคือการคำสั่ง give เพื่อเป็นการเรียกไอเทมที่ต้องใช้ในการสู้กับมัน อ่า นั่นก็คือ เป็นปุ่ม ชื่อว่า arena button ซึ่งเวลาที่เราจะเรียก หรือ เอาไอเทมชิ้นนี้ออกมา เราต้องใช้คำสั่ง give @p pinnacle arena button เพื่อที่เราจะได้ปุ่มมานะครับ แล้วปุ่มชิ้นนี้มันก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะ เป็นปุ่มแบบแบนๆดูนูนๆแบบปุ่มใหญ่ๆเบิ่มๆคลือคลือเลยอ่า ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งเราก็จะมาพูดถึงเรื่องมอนย่อยอยู่อีกหกตัวนะ ซึ่งตัวแรกเป็น Squat Golem ต่อไปเป็นไอ้พวกไอ้จอมเวทลม แล้วก็ไอ้พวกนักปีนเขาอีกสี่ตัว ซึ่งไอ้สถานที่ตรงนี้เป็นแค่ไอ้แบบจำลองที่แบบว่าผมสร้างไว้ให้แบบดูดีเฉยๆ เพราะเนื่องจากผมก็ขี้เกียจหาไอ้สถานที่แห่งนั้น ใช่ นั่นแหละ เนี่ย ซึ่งผมก็แบบจำลองอย่างนี้นะ เพราะว่าเราเราเจอสถานที่มันก็จะมีพวกนี้อยู่มาสี่ตัว แล้วก็มีบล็อกประมาณนี้ นั่นแหละ อ่า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น game mode หนึ่งเพื่อที่จะลองสู้กับมันให้ดูสัก สักหน่อยแล้วกัน อ่า อ่า และนี่ก็คือของที่ผมเตรียมมาเพื่อจะสู้กับมันนะ อ่า แล้วทีนี้ก็แบบว่าสำหรับใครที่อยากได้ add-on เนี่ยแบบว่า แบบว่าแบบยังไงดีอ่ะ แบบพี่พี่ทำไมผมไม่มีอย่างนี้เลย พี่พี่ทำไมผมไม่มีชุดอย่างเงี้ย พี่ทำไมผมถึงไม่มีแบบท่ายืนอย่างเงี้ย ไอ้พวกนี้คือ add-on ย่อยนะ เป็น add-on ย่อยที่ผมจะไว้รีวิวใน รีวิวในคลิปหน้า แล้วก็แจกในคลิปหน้า แล้วถ้าหากถามผมว่าพี่พี่ทำไมไม่แจกคลิปเดียวไปเลย แบบแบบลิงก์หมดเลยอ่ะ มันจะได้แยกแยะไง แล้วก็คุณจะได้มีคลิปลงเยอะๆด้วย ใช่ อย่างนั้นแหละ อ่า ซึ่งนี่ก็เป็นแบบ วิธีการสู้กับบอสนี้มันจะเป็นแบบ stage stage ต่อไปนะ แบบว่าให้เราต้องวิ่งเข้าไปสู่ในไอ้บล็อกเหลี่ยมไอ้สี่เหลี่ยมออร่าแบบนั่นของมันอ่ะ แล้วเราก็ต้องตีมันไปเรื่อยๆ เพื่อรอให้มันเปิดพุง นะ ใช่ อย่างนั้นแบบมันจะเปิดพุงแล้วเราก็ต้องมาตีมันอ่ะ เนี่ย ดูไป อ่า ใช่ คลิปนี้เป็นการพากย์ไปรีวิวไปนะ เนี่ย อย่างเงี้ย แล้วก็ เอะทำไม จริงๆมันต้องมีมอนเกิดแต่อยู่ไหนอะอ่ะ อยู่ไหนอะ เอ่อ อ่ะเชี่ยข้างบน งั้นเดี๋ยวขึ้นไปกัน บล็อกจะพอไหมวะ เฮ้ย แล้วคือ แล้วคือไปบักอะไรอยู่ข้างบนนั้นวะนะ เอ่อ พอมั้ง พอแล้วมั้ง เออ เอายังไม่พออีกเหรอ เอ่อน่าจะบั๊กแล้วล่ะตรงเนี้ยคือขอโทษด้วยที่แบบว่ามันมันมันคงบั๊กคงต้องแบบว่า ยังไงดีคือมึงบั๊กบั๊กเพราะอะไรวะ เอองั้นก็ใหม่แล้วกัน เออไอ้เหี้ยจะรีวิวทั้งทีก็เสือกมาบั๊กชิดแหมคือแบบทำไมอย่างงี้อ่ะ โอ้ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขี้เกียจหาด้วยแล้วก็มาอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาจะสู้กับมันอย่าลืมวางปุ่มด้วยนะแบบถ้าแบบไม่ได้หาสถานที่นะไม่หานะ ใช่อย่างนั้นแหละ อ่าไอ้นี่คือ Harvester ที่ผมแบบว่าในการรีวิว add-on ครั้งก่อนที่เป็นพวกไอ้เจ้า เอ่อ โทเทมผมขอเรียกผมเรียกมันผิดนะมันเป็นไอเขาเรียกว่า artifact ซึ่ง artifact ชิ้นเนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนแบ่งพลังเดี๋ยวดูเดี๋ยวรอดูนะ แป๊บนึง นี่ก็เป็นแบบการสู้กับมันจริงๆการสู้กับมันเวลาสู้มันก็เป็นประมาณนี้แล้วก็เฮียเกือบตายมึงดูเลือดกูสิ เนี่ย คือถ้าไม่มีแอปเปิลคือแบบล่อแร่ อืมแล้วเราก็ต้องไปเรื่อยๆสู้กันไปแล้วเจอกับไอ้พวกลูกสมุนที่แบบเป็นตัวย่อยอีกแล้วก็จะเป็นพวกมอนย่อยอีกเช่น นอกจากไอ้หกตัวนั้นก็ยังมีพวก skeleton pillager ปกติแล้วก็ซอมบี้ด้วยนะอ่าไอ้นี่ก็ไอ้พวกมดลมที่แม่งจะกระเด็นที่ ใช่อย่างนั้นแหละอ่านี่นี่แหละ Harvester เวลาแบบอยู่ใกล้ๆมันจะระเบิดพลังงี้เว้ยแล้วก็แบบอ่ากูเรียก golem ออกมาละอ่าจะจัดการเลยทรราชของข้า ใช่ มันเป็น golem ที่โหดโหดมากๆแล้วแล้วก็ต้องรอถ้าผู้พัฒนาทำใหม่แบบว่าเพิ่มเวอร์ชัน Enchant มาแล้ว Enchant Golem อ่ะ ซึ่ง golem มันจะโหดขึ้นโหดแบบโหดที่เหี้ย ใช่อย่างนั้นแหละอ่านั่นคือพอ state ไอ้พวกแบบไอ้พวกออร่าหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วท้องมันจะเปิดมันจะเปิดพุงเงี้ยแล้วเราก็ต้องรีบไปฟันมันอ่ะ ใช่อย่างเงี้ยนี่เมื่อกี้ Harvester นะ ใช่ ต่อไปผมก็ไม่พูดจนกว่าจะจบคลิปแล้วดูไปเพลินๆแล้วกันนะ ใช่ นี่และนี่ก็คือการสู้กับบอส Tempest Golem การสู้กับบอสตัวนี้ก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็ อ่าใช่ทดลองไปอีกรอบลองมาดู อ่า แล้วก็พวกโทเทมผมเอามาแม่งก็ใช้ไม่ได้ แล้วคือ barrier นี่แม่งล่องหนอะแต่จริงๆไม่ไม่อ่ะอ่ะ เป็นงี้อ่ะ อ๋อ แล้วก็ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ อืม ไงก็ขอขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกันด้วย แล้วก็รอดูคลิปต่อไปที่เกี่ยวกับพวกย่อยนะ ใช่แล้วก็ฝากอุดหนุนผมด้วยนะ แล้วพอประมาณ ห้าร้อย sub มั้งผมก็จะเปิดรับสุ่มฟรีในการ อ่าว่า skin ฟรีสามตัวแล้วกันนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยขอขอบคุณครับ และในวันนี้ผมก็ต้องขอโทษที่ผมพูดหยาบมากไปนะครับ ขอโทษด้วย ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วย แล้วก็กิจกรรมที่ผมพูดจริงนะ